ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูนะคะ ไม่ได้หว่านไม่ได้ไถนะคะ อ่า อ่า แล้วทำยังไงล่ะ ไม่ได้หว่านได้ไถทำไมถึงมีข้าวนะอันนี้เป็นข้าวของปีที่แล้วนะคะ ที่มันมันร่วงลงมานะคะ อ่าแล้วก็ กอไหนกอใหญ่ๆนะคะ ก็จะถอนออกมาแล้วก็มาขยายออกเป็นแบบนี้นะคะ อ่า หญ้าจะเยอะหน่อยนะคะ อันนี้ หญ้า เยอะ หอยก็เยอะค่ะ ก็ หวังว่านะหอยจะกินหญ้าจะไม่กินข้าว <laughs> หวังว่านะคะ อ่าในกำลังงามนะคะ ขยายออกแล้วมันก็งามอย่างนี้ จากกอใหญ่ๆนะคะ อืม อันนี้สระน้ำนะคะ เดี๋ยวมาดูตรงแปลงนี้นะคะ ยังทำไม่เสร็จเลยค่ะ ในแปลงนี้นะคะ ด้านซ้ายมือนะคะ อันนี้เป็นกอแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะถอนนะคะ แล้วก็เอาไปดำส่วนที่ว่าง อันนี้ ด้านขวานะคะ เอ่อ เนี่ยเราขยายออกจะเป็นแบบนี้นะคะ อืม อืม ก็ เราปลูกข้าวเราไม่ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีนะคะ เราใส่แหนแดงเห็นไหมคะในนี้ มีแหนแดงนะคะ ปีที่แล้วเราปลูกเราใส่แหนแดงข้าวงามมากค่ะ งามจริงๆนะ ปีนี้เราจะมาดูอีกทีนะคะว่าจะเป็นยังไง จะงามเหมือนปีที่แล้วไหม นะคะ อันนี้เราเราไม่มีต้นทุนนะคะ แต่เรามี เราใช้แค่ แรงกำลังนะคะในการลง เพราะว่าต้นทุนถ้าใช้ต้นทุนคงจะแพงมาก ทั้งค่าไถ ค่าปุ๋ยเคมีโอ้ปุ๋ยแพงด้วยปีนี้ นะคะ คราวหน้าเราจะมาอัปเดตกันอีกทีนะคะว่า ผลงานจะเป็นยังไง ค่ะสวัสดีค่ะ